เด็ดสะเด้า นิวเคลียร์หรรษาฟาดบิกินีสีหวาน อวดหุ่นแซ่บเกินต้าน ทำเอาแฟนๆร้องกรี๊ดหนักมากเลยจ้า เมื่อคุณแม่ลูกหนึ่งสุดแซ่บอย่างนักแสดงสาว นิวเคลียร์หรรษา หลังออกมาอวดความเซ็กซี่ สวมบิกินี่สุดซี้ดเกินต้านมากแม่ ต้องบอกเลยว่าเรื่องหุ่นเรื่องความเซ็กซี่ของเธอนี้ไม่มีใครเอาลงจริงๆ ล่าสุดสาวนิวเคลียร์ขอเสิร์ฟช็อตเด็ดความแซ่บสวมวันพีชสีชมพูเว้าสูง ยืนโพสท่าเย้ายวนโชว์หุ่นฟิตเฟิร์ม อก เอว สะโพก คุณแม่ขนไม้ชมกันแบบจัดเต็มเลยจ้ะ เรียกว่าทำเอาอินสตาแกรมเจ้าตัวร้อนฉ่าสวนทางกับอากาศจริงๆ ที่มาพร้อมแคปชั่นว่า Mermaid Day Off งานนี้แฟนๆ ต่างพากันเข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้กับสาวนิวเคลียร์กันอย่างรัวๆ แหมแหมแหมเป็นใครจะอดใจไหวคะ แซ่บที่สุดเซ็กซี่ที่สุด ไม่เชื่อตามไปส่องกันได้เลยจ้า